อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกันเป็นภาพสะท้อนสถานการณ์เศรษฐกิจที่แย่ลงในสถานการณ์โควิด -19 นะคะ การพบคนไร้บ้านหน้าใหม่ในพื้นที่สาธารณะมากขึ้น อันนี้เป็นตัวชี้วัดหนึ่ง จุดนี้ในภาพที่กาญจนบุรีนะคะ คุณผู้ชม กาญจนบุรีไม่น่าเชื่อว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เจอคนไร้บ้านหน้าใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงด้วยนะคะ ล่าสุดมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยลงพื้นที่สำรวจแล้วก็พูดคุยค่ะ เห็นว่าสถานการณ์ที่ทำให้คนไร้บ้านหน้าใหม่มากขึ้น เกิดขึ้นจากการตกงานในสถานการณ์โควิด -19 นะคะ พิกัดนี้ค่ะ คุณวิชาอกอุ่นนะคะ ผู้ประสานงานมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยจังหวัดกาญจนบุรี บอกว่าทุกสัปดาห์ทีมงานต้องลงพื้นที่แบบนี้ค่ะ ไปพบปะพูดคุยกับคนไร้บ้านจันทร์พุธศุกร์ คุยถึงสารทุกข์สุขดิบ โดยมีหน่วยงานราชการ ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง เทศบาลเมืองกาญจนบุรี แล้วก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลไปประสานงานกันนะคะ เพราะว่าเผื่อเจ็บป่วยช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ ซึ่งการพบปะรอบนี้ไปเจอคนไร้บ้านหน้าใหม่ แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าที่ออกมาจากบ้าน หรือว่าไม่มีบ้านเช่า เพราะสถานการณ์ผลกระทบจากโควิด -19 ในเขตเมืองกาญจนบุรีนะคะ เดิมเคยสำรวจไว้เมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมพบว่ามีคนไร้บ้านอยู่ 43 คน แต่พอเจอการระบาดระลอก 3 ของโควิด -19 เพิ่มมาเป็น 53 แปลว่าเพิ่มมา 10 นี่เป็นอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ก็ 23% ซึ่งถือว่าเป็นคนไร้บ้านที่เพิ่มขึ้นในอัตราที่ไม่น้อยนะคะ ลองดูข้อมูลของตัวอย่างคนไร้บ้านที่มีการไปพูดคุยค่ะ คนแรกชื่อว่าพี่ต้นนะคะ พี่ต้นนี่เป็นหนุ่มเพชรบูรณ์มารับจ้างในเมืองกาญจนบุรีทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ พอเจอโควิด -19 ปัญหาคือไม่มีคนจ้างงานสุดท้ายไม่มีเงินค่าเช่าห้องก็ไม่มีจ่ายจำเป็นต้องมานอนอยู่ที่ศาลาริมน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรีนะคะ อีกคนนึงค่ะ คุณผู้ชมคนนี้ผู้หญิงพี่นก เป็นคนไร้บ้านหน้าใหม่เหมือนกันที่กาญจนบุรี พี่นกเล่าให้ทีมงานมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยฟังบอกว่าเดิมทีเป็นแม่บ้านโรงแรม พอโรงแรมปิดควักเงินก้อนสุดท้ายขายก๋วยเตี๋ยว คือซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ สุดท้ายก๋วยเตี๋ยวก็ขายไม่ได้เพราะเจอโควิดเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยต้องขายอุปกรณ์ทำก๋วยเตี๋ยวเพื่อเอาเงินมาซื้อข้าวกิน ตอนนี้ไม่มีเงินแม้แต่การเช่าบ้านและการซื้อข้าวนะคะ พี่นกแกก็เลยต้องมาอยู่ในพื้นที่สาธารณะเกือบปีละ เพราะว่าเจอพิษโควิด -19 ตั้งแต่การระบาดระลอก 2 ค่ะ ก่อนหน้านี้มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยค่ะ พยายามช่วยเหลือเรื่องปัญหาการตกงาน คือเขาพยายามสร้างงาน ไปควานหานายจ้างมาจ้างงานคนไร้บ้านนะคะ ตอนแรกก็ได้ค่ะ แต่พอเจอการระบาดระลอก 3 เข้ามาจบหมดค่ะ การจ้างงานลดลงเพราะว่านายจ้างหลายคนบอกต้องประหยัดลดรายจ่ายเหมือนกัน ซึ่งสถานการณ์ที่กาญจนบุรีไม่ต่างจากเมืองใหญ่ที่กำลังพัฒนาเวลานี้ค่ะ
เมืองยิ่งเติบโตยิ่งมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่สามารถที่จะเติบโตได้ เพราะถ้าเรามองดูจากวิกฤตตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องโควิดเนี่ยมันอาจจะต้องกินเวลาไปอีกระยะหนึ่งถามว่าการเกิดขึ้นของคนไร้บ้านก็จะมีปริมาณมากขึ้นถ้าเราวิเคราะห์ในอนาคต คนที่เคยรับจ้างรายวันนะครับ อยู่ห้องเช่า พอไม่มีงานทำเนี่ยก็ต้องมาเป็นคนไร้บ้าน ซึ่งเนี่ยครับเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ปริมาณคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าสังคมไทยไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้มีความตระหนักพอในการจัดการปัญหาเรื่องคนไร้บ้านเนี่ยเราอาจจะมีวิกฤตจากการเกิดคนไร้บ้านก็ได้ ถ้าเรามีกระบวนการในการทำงานที่เข้าถึงเขาเข้าใจเขาแล้วก็ดึงเขามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเนี่ยและออกแบบในการที่จะทำให้ชีวิตคนไร้บ้านเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะครับ มันก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยมันคลี่คลายลง
หากว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะสนับสนุนงานให้กับคนไร้บ้าน โดยเฉพาะที่กาญจนบุรีนะคะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ค่ะ สามารถติดต่อกันได้นะคะ 084-452-1245 นะคะ ติดต่อไปที่คุณวิชาญ มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านพอจะมีกำลังนะคะ จ้างงานได้ในเวลานี้สามารถจ้างกันได้ ทางมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยจะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยสแกนก่อนว่าแต่ละคนมีความถนัดเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ